สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับพ่อครัวสายชิวนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาหาวัตถุดิบ เป็นเอากุ้งไปก้อย แหมเราไปกุ้งเต้นกันวันนี้ มาใส่ไว้เมื่อ2 ชั่วโมงที่แล้ว มาลุ้นดูว่าจะได้หรือเปล่า มันจะเข้าหรือยังเลย
มีกี่หลัง
ห้าหลัง
ไม่เป็นบ่ออะไร
บ่อสาธารณะ เอ้ยใครใส่ตะข่ายไว้นั่นน่ะ อ๋อยังไม่ได้ลงไปดูใช่ไหม ลึกน้ำไม่ลึกเหรอ นี่นี่นี่มาดูหลังแรกเลย มายกดูหน่อยแล้ว ค่อยๆยกนะ ถ้ามันยังไม่เข้าเราก็เอาไว้ก่อน นี่นี่นะครับ เดี๋ยวทีมงานใส่ตะข่ายไว้ด้วย น้ำไม่ลึกใช่ไหม ค่อยๆยกดูหน่อยว่ามันเข้ายัง มีกุ้งสักสองสามตัวไหม อ๋อ เห็นไหม จวดจวดเอาขึ้นเลย
เต็มเลย
<laughs> แกะเลยนะครับ นี่ เราล้างล้างหน่อยล้างหน่อย
อันนี้ใหญ่
เออล้างก่อน เออ นี่ฮะ
แล้วสองค
เฮ้ยได้ถ้วยใหญ่แล้วเนี่ย
ใหญ่เหรอ
แต่มันมีห้าอันพอดี เข้าแล้วนะ
ได้เลย
ได้แล้วนี่
อ๋อนี่คือเป็นที่ดักกุ้งดักปลา
ใช่ดักกุ้งดักปลานี่นะฮะ นี่ แกะแกะแกะ ไป ไปดวนต่อไป นี่ ได้อยู่ นี่ เอ๊ะ อ่ะถือ เดี๋ยวไปดูกันต่อไปนะครับ ห้าอัน ไปก้อยกุ้งแล้ววันนี้ <laughs> นี่เพิ่งใส่ไป2 ชั่วโมงที่แล้วเนี่ย เดี๋ยวเราเอามาทิ้งไว้อีกพรุ่งนี้เช้าค่อยมาเอานะ
ไม่ได้
อันเนี้ย
เดี๋ยวมีคน ก็มัน
อ๋อมีคนมาเอามาด้วยเหรอ
พามา เดี๋ยวต้องให้ต้องเอา
อีกอันหนึ่ง เข้าไหมเข้าไหม อ๋อจวด เข้าไหม ล้างล้างเขย่าเขย่าเลย
ไหนพี่ปลาว่าไม่เข้า
เอาปลามันเข้ากลางคืนตอนนี้เราเอากุ้งก่อนเลยเอาไป ทำกุ้งเต้นก่อน ตอนนี้เราไปทำกุ้งเต้นก่อน เดี๋ยวปลาเดี๋ยวเราไปใส่นู่นดีกว่า ใส่ข้างหลังบ้านเราอะ ผูกไว้หลังบ้านเรา
เนี่ย
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยไปเก็บ
เดี๋ยวลองดูให้หน่อยนะ พอกันไหม
อ๋อ
ได้ 3,000 แล้ว
นี่ นะ เออ
เออ ผมไม่เล็ก
วันนี้ไปซื้อนี่ก็ 80 บาทแล้วเนี่ย ตอนนี้ โอ้ย ถ้าใส่ไว้ทั้งคืนนี้มันจะไม่เต็มเลยเหรอวะ นะเพียว ใส่ไว้ห้าอัน เอาไหม นะ เสียงดีด อันนี้น้อยอ่ะ น้อยแต่ก็พอได้อยู่ นี่ ไป นะ ไงล่ะ เป็น เยอะแล้ว สามเหรอ กูถ้าเอาไว้ถึงพรุ่งนี้เช้าเลยที่ว่าหายาก เดี๋ยวมันมีคนมาเก็บเหรอ เหรอ มาเอาของเรานี่นะ จังไรเถอะวะ แม่งไม่ยอมหา ดันมาเอา เข้าไหม
เต็มเลยว่ะ
เต็มเลยนะ 100 กว่าบาท ใช้ได้นะ ห้าหลังพอดีอ่ะ ก้อยพอดี ดีหนึ่ง ก้อยกุ้ง ก็แต่ว่ากุ้งมันเยอะอยู่ดีกว่า ล้วนๆ เลย ล้วนๆ เลย ทิ้งไว้สัก 2 ชั่วโมง ถึงจะเยอะกว่านี้ เดี๋ยวเพียวลงจะไปลงไปดูไอ้ปลาใช่ไหม ไปลงตรงไหน เออ เดี๋ยวค่อยไปเลือกออก ไปโชว์ดิ นี่ ครับ เนี่ย ในหนึ่งมื้อ <laughs> โอเค นี่ครับ เดี๋ยวชมผลงาน นี่กุ้งที่เราดักได้เยอะเลยนะครับ ทำกุ้งเต้นกัน นี่ฮะ ก็จะมีพริก ผงชูรส มะนาวนะครับ บีบแล้ว ต้นหอม ครับ เดี๋ยวใส่ข้าวคั่ว น้ำปลา อร่อยครับ รอชม หมดแล้ว
อันนั้นใส่อะไรบ้างนะ อันนี้ใส่ปลาร้าไหม
ไม่ใส่ ใส่ ทำโตเลย เฮ้ย มันใส่ข้าวคั่วหน่อย คั่วหน่อย
ไม่ให้มียาเลย
ร้อย ฮะ
ไม่ให้มียาเลย
ทีเด็ดทีเด็ด ไอ้ล้างครกให้พี่หน่อย
มันคนไหนพี่มันคนหน้าเลยพี่
นี่นะครับหน้าตาเรียบร้อยนะครับ กับข้าววันนี้ได้แล้ว นี่ก้อยกุ้ง กุ้งเต้นนะ นี่เอาลองชิมดูลองชิมดู นะครับมากินข้าวด้วยกันนะก้อยกุ้งวันนี้40 ดีกรี
เฮ้ยกินก่อนเลยพี่
ฮะ
ด้วยกันดิ
ด้วยกันดิ มากินด้วยกัน เอาครับ มาแล้วชิมดู ลองชิมดิใช้ได้ไหม
ก้อยกุ้งอะนะ
เออ เดี๋ยวไหม
ไม่ได้กินนาน
เป็นไงขาดเหลืออะไร จืดไหม
ได้นะแต่ว่าขาดเปรี้ยวนิดนึง
ขาดเปรี้ยวอ่ะ ขาดเปรี้ยวก็เอามะนาวมาใส่อีก เอามากินโอเคนะครับกินข้าวด้วยกันนะครับวันนี้